จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ที่ไอ้ขั้วตรงนี้มันหลวมมานะ ผมก็ ตรวจสอบพบนะครับ แล้วก็ขันเข้าไปละ หลังจากนั้นก็ใช้ได้ประมาณสัก เดือนหนึ่งเนาะเดือนหนึ่งนะครับ ก็ชาร์จไปปรากฏว่าจากการสังเกตของผม มันร้อนนะก็เลยเปิดดูอ้าว มันเริ่มมีการไหม้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเนี่ยตอนนี้ก็แน่นนะ แน่นเลยนะ ถึงแม้ว่า เราขันไปแล้วก็ตามนะครับ เป็นเหตุให้วันนี้ผมตัดสินใจเรียกช่างไฟมาแล้วนะครับ สันนิษฐานได้ว่าคือขั้ว มันคงกร่อนไปละนะครับ สายไฟมันเริ่มเดินไม่สะดวกละมันก็เลยเกิดความร้อนนะเดี๋ยววันนี้จะทำการเปลี่ยนละ จะเปลี่ยนตรงขั้วมันนะครับ ด้วยการดึงสายไฟมา แล้วเข้าหัวใหม่นะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะทำเนี่ย ต้องตัดไฟก่อนครับ ตัดไฟที่หม้อก่อนนะครับ วิธีตัดไฟที่หม้อก็ ทำเองไม่ได้นะ ผมอยู่ในกรุงเทพนะครับ ก็ต้องแจ้งการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ในเขตที่พื้นที่ที่เราอยู่นะครับ โดยแจ้งหมายเลขหม้อไฟไปนะครับ แล้วก็ ไฟฟ้าก็จะมาตัดให้นะครับ
หลังจากแจ้งไปไม่นานนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า แจ้งวันที่ทำงานเลยนะครับ ไม่ต้องแจ้งล่วงหน้าใดๆนะครับ โทรไปที่เบอร์ของการไฟฟ้าในละแวก ที่เราอยู่นะครับ แล้วก็แจ้ง เลขหม้อนะครับ เลขหม้อเอาจากไหนครับ เอาจากใบเสร็จ ที่เราจ่ายค่าไฟนะครับ หลังจากประมาณสัก10 นาที ไม่เกิน15 นาทีช่างไฟก็มาหน้าบ้านเลยครับ
นะครับ หลังจากที่ การไฟฟ้าเข้ามานะเขาก็ปลดสายให้เรานะครับ นี่ปลดสายออกอย่างนี้นะฮะ ซึ่งหลายคนบอกว่าตัด ปลดเองก็ได้ไม่ต้องเสียตังค์ดำเนินการนู่นนี่นั่นนะ ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับ แต่กระบวนการเนี่ยมันจะต้องปลดไอ้เนี่ย สาย ตะกั่วเส้นนี้เป็นการวารันตีว่าซีลอ่ะมันยังอยู่ นะครับ ซึ่งถ้า มาตัดเองอ่ะไอ้นี่มันก็ขาดออกไปถูกไหมฮะแต่ ถ้าไฟฟ้าเขาตรวจพบว่าซีลนี้ถูกตัดออกโดยเราอ่ะ ค่าปรับประมาณ 30,000 นะครับ 30,000 บาทนะครับ แต่ถ้าการไฟฟ้าเขามาตัดให้แบบที่ผมเนี่ยนะ เขาก็ดำเนินการให้ เมื่อกี้ผมจ่ายไป150 บาทนะครับ แล้วเขาก็ลงประวัติว่าบ้านนี้แจ้งตัด นะครับ แจ้งตัดแล้วก็เดี๋ยวพอช่างผมทำเสร็จเนี่ย เขาก็เขียนในใบงานเขาว่าเดี๋ยวช่างไฟของผมจะใส่สายเส้นนี้ เสียบเข้าไปตรงนี้เองนะครับ แล้วเดี๋ยว วันดีคืนดีเขาก็จะมาใส่ ตัววารันตีเนี้ย ตัวซีลเนี้ยคืนให้นะครับ กระบวนการก็เป็นแบบนี้นะครับ นะก็เป็นความรู้ให้เพื่อนๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเสีย ไม่งั้นเดี๋ยวเสียค่าปรับ ไอตัวซีลเนี้ย 30,000 นะถ้าตัดเองนะครับ อ่ะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเรา รอช่างไปซื้อสรุปว่าของผมต้องเปลี่ยนเบรกเกอร์นะครับ เปลี่ยนเบรกเกอร์เนื่องจากว่ามันก่อนข้างในนะครับหลังจากที่มันหลวมครั้งก่อน มันเหมือนละลายติดเลยเนี่ย
อ่าใช่ครับ
นั่นไง โหสภาพ
โซแนกโซแนก ลองใส่
นี่คือสภาพนะครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงร้อนอ่ะก็ในเมื่อไฟมันเดินไม่สะดวกขนาดนี้นะครับ เหตุที่ไฟเดินไม่สะดวกก็เพราะว่า หลวม เหตุที่หลวมเพราะว่าการใช้ไปมันมีการกระตุก กระชากนะทำให้เกลียวมันค่อยๆคลาย เป็นความรู้ จากการใช้งานนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้น็อตของขั้ว สายที่มีปัญหานะ สังเกตว่าเราขันเข้ามันเข้านะ แต่พอดูด้านหลังปุ๊บเป็นไงฮะสนิมจากการกร่อน ของตัวฟลัดสีเขียวนะครับมันก็กัดจนน็อตขาดอะนะครับน็อตขาดเดี๋ยวน็อตเดิมมันต้องยาวเท่านี้ น็อตเดิมน็อตดีน็อตดีแล้วกันน็อตดีนี่ก็เดิมนะแต่เดิมดีนี่เดิมไม่ดี น็อตดีเนี่ยมันจะยาวเห็นไหมครับน็อต อันที่มีปัญหาคือโดนกัด จนขาด นะน็อตก็เหลือสั้นแค่นี้มันก็เข้าสายไฟไม่สนิทนะครับ ก็เป็นเหตุสอดคล้องกันไปสอดคล้องกันมานะไม่รู้อะไรเกิดก่อนกันนะครับแต่แน่ๆคือเกิดจากสายไฟหลวมนะครับ สรุปให้ฟังอีกทีนึงนะฮะสายไฟหลวมได้จากอะไร อันนี้เรียนรู้จากช่างไฟครับ กระแสไฟที่มันสูงอ่ะมันใช้ไปอ่ะ สายไฟมันจะค่อยๆคลายตัวนะครับ มันจะค่อยๆคลายตัวนะครับฉะนั้น การคลายตัว อ่ะพูดใหม่ ใช้ไป สายไฟจะค่อยๆขยับตัวนะครับขยับตัวจากกระแสไฟนี่แหละ พอกระแสไฟมากการขยับตัว มันก็มีน้ำหนักมากขึ้นมากขึ้นทำให้เกลียวน็อตขั้วสายไฟนั้นค่อยๆหลวม อย่างนี้เลยนะอันนี้อย่างนี้เลยนะครับนี่ข้อมูลจากช่างไฟนะครับ พอหลวมปุ๊บมันก็เกิดอาการที่ผมเป็นน่ะหลวมปุ๊บกระแสไฟเดินไม่สะดวก นะครับก็เกิดปัญหาเรื่อง ฟลัชสีเขียว นะครับ ความร้อนนะครับ ก็เป็นอันตราย ส่งผลให้ไฟไหม้ นะครับ ฉะนั้น ต้องสังเกตเหมือนที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ เดือนนึงอ่ะมาหมั่นกวดน็อตสักทีนึงเพราะมันหลวมครับ มันหลวมครับ มันหลวมเองครับ หลวมจากการใช้งานครับนะครับ อันตรายมากๆนะครับ เนี่ยผมมั่นใจแล้วนะว่าหลังจากที่ผมกวดน็อตไปครั้งที่แล้วอ่ะน่าจะไม่เป็นอะไรแล้วนะครับ ที่ไหนได้ มันมีความบอบช้ำจากด้านหลังที่เราไม่เห็นนะครับ ฉะนั้น ผมแนะนำเลยนะ ถ้าใครเกิดปัญหาเรื่องมันหลวมอ่ะ ให้ดีนะครับ ถอดออกเลย แล้วดูด้านหลังอย่าดีแต่ว่าขันเข้านะครับ ถ้าเกิดปัญหา พูดใหม่นะ ถ้าเกิดปัญหาว่า เห็นชาร์จแล้วเกิดความร้อนขึ้นนะครับ จากการเอามือไปจับหรือจากการเห็นเป็นควันอะไรก็แล้วแต่ อย่าเพียงแต่เอาไขควงขันแล้วคิดว่างานจบนะ ไม่จบนะครับ แนะนำให้ ถอดด้านหลังดูนะครับ ดูว่าด้านหลังอ่ะ มีความเสียหายจากความร้อนนั้นหรือไม่นะครับ อย่างของผมเนี่ยชัดเจนได้ว่ามันน่าจะมีความร้อน ไปทำลายมันตั้งแต่ครั้งแรกแล้วล่ะ แล้วผมตายใจนะว่าขันเข้าไปน่าจะจบนะครับ ดีที่ผมมาสังเกตอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากขันแน่นแล้วใช้ไปอีก1 เดือนนะครับ ไม่งั้นไฟไหม้บ้านแน่นอนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังไปซื้อกล่องไปซื้อเบรกเกอร์ตัวใหม่อยู่นะครับ นะมาดู สิ่งบอกเหตุหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ เราเรียนรู้จากที่เราใช้งานนะ เราเรียนรู้ที่เราใช้งานนะครับ ถ้าเห็นอย่างเงี้ย ชัดเจนนะว่ามันร้อนมันก็เลยเปลี่ยนสีจาก ตัวพลาสติกขาวๆกลายเป็นสีน้ำตาลอันนี้ basic นะครับ แต่ถ้าเห็นรอย เพื่อนๆเห็นสีเขียวที่สายไฟทองแดงนี่ไหมครับ เห็นรอยอย่างเงี้ยเขาเรียกรอย flux นะครับรอย flux มันเกิดขึ้นจากการที่ อันนี้ช่างไฟบอกผมนะจากการที่สายไฟมันหลวมนะครับ แล้วมันก็เกิดปฏิกิริยาสักอย่างหนึ่งกับตัวทองแดงนะครับ จะเป็นคราบเขียวๆเนี่ยฉะนั้นถ้าเห็นคราบเขียวเนี่ยคือเป็นสิ่งบอกเหตุว่าสายไฟของเรามันไม่ปกตินะครับ ไม่ปกติ ซึ่งมันก็จะแถมมาด้วยการร้อนนะเนี่ยร้อนแล้วก็เห็นผนังพลาสติกเนี่ยเริ่มเปลี่ยนสี หรือสายไฟเริ่ม ละลายอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันก็สอดคล้องชัดเจนกันไปหมดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ช่างต้องไปซื้อเบรกเกอร์ใหม่เนื่องจาก ตัวเบรกเกอร์หน้าตาดูด้านหน้ามันโอเคนะครับ แต่พอแกะออกมาด้านหลังอ่ะ คือขั้ว มันกร่อนไปหมดเลยอ่ะมันขันอะไรเข้าไปไม่ได้เลย ถึงเข้าไปก็หลวมนะครับเราต้องไปซื้อเบรกเกอร์ใหม่แล้วเดี๋ยวจะต้อง เข้าหัวใหม่นะครับ เดี๋ยวจะต้องล้างไอ้ flux สีเขียวๆนี้ออกไปด้วยนะครับ
ครับระหว่างรอนะผมก็เอาเจ้าแอลกอฮอล์เนี่ยมาพ่น นะครับทำความสะอาดไอ้คราบเขียวๆแล้วก็แปรงสีฟันเนี่ยค่อยขัดเช็ดออกไปนะครับ เพื่อที่จะหนึ่งคือการตรวจสอบนะครับว่าสายมันกร่อนมากน้อยเพียงไหนตรงไหนถ้ามันกร่อนมากผมก็ตัดทิ้งนะแต่เนื่องด้วยว่าสายเส้นนี้ของผมอ่ะมันช่างไฟคนที่แล้วทำไว้สั้นนะครับผมก็ไม่อยากจะตัดมากไม่งั้นก็ต้องมีการต่อกันขึ้นมานะครับก็ตัดเฉพาะส่วนที่เสียออกไปนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ นอกจากนั้นในส่วนของจุดไหนที่มันมีรอยไหม้อ่ะ ผมก็จะทำให้มันไม่มีรอยไหม้ผมก็จะเอาสติกเกอร์สีขาวแปะทับนะครับจะได้เหมือน reset ใหม่ว่าพื้นที่ตรงนี้มันสีขาวนะถ้ามันมีรอยไหม้ครั้งต่อไปเราจะได้รู้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอได้เบรกเกอร์มาเราก็จะเอามาติดตั้งใส่ลงไปนะครับ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ แก้ไขนะครับปัญหาของตัว เบรกเกอร์ของ Home Charger ในรอบที่2นะครับ ก็จะออกมาในแบบนี้เลยนะครับ ผมได้มีการติดตั้งไม้เพิ่มขึ้นไปเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเนื่องจากว่าตัวเบรกเกอร์ที่ผมเปลี่ยนใหม่เนี่ย เอาเข้าจริงแล้วมันจะยึดติดกับตัวกล่องพลาสติกเนี่ย ด้วยน็อตเกลียวบางๆเองนะครับมันก็เลยไม่แข็งแรงนะ ผมก็เลยเพิ่ม ไม้รองเข้าไปข้างหลังแล้วก็เอาไม้ได้ยิงเข้าหาตัวกล่องพลาสติกด้วยน็อตที่ยาวกว่าน็อตที่แถมมานะครับก็จะมีความแข็งแรงนะครับตอนนี้กำลังชาร์จอยู่นะก็เป็น on จะสีแดงนะครับ ก็ชาร์จมาสักพักแล้วนะครับก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความร้อนผิดปกติอะไรนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็น ข้อเตือนใจวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับแล้วก็ แนวคิดในการดูแลรักษาสำหรับเพื่อนๆที่ ใช้ Home Charger อยู่ที่บ้านนะครับเข้าสู่ปีที่2ที่3ที่4อะไรก็ตามนะครับต้องไม่ประมาทกับ ระบบไฟที่วันแรก Day 1เนี่ยโอเคมันดีมันแน่น นะครับแต่ใช้ไปอ่ะ กระแสไฟฟ้า สลับนะครับ AC เนี่ยเป็นกระแสไฟฟ้าสลับนะครับซึ่งช่างก็บอกแล้วว่า ด้วยตัวกระแสเองใช้ไปอ่ะมันจะมีการขยับเบาๆที่1มองด้วยตาไม่ออกนะครับ2ใช้การสัมผัสก็ดูไม่ออกนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็คือมันจะ หลวมนะครับแล้วก็เกิดปัญหานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของผมเนี่ย หลวมแล้วขันน็อตเข้าไปแล้วคิดว่าปัญหาจบตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว episode ที่แล้วแล้วแต่เอาเข้าจริงสุดท้ายแล้วเนี่ย ข้างหลังนะครับเราขันข้างหน้าถูกไหมครับแต่ข้างหลังนั้นมันหลวมเรามองไม่เห็นด้วยตานะครับ ก็เป็นเหตุให้ต้องรื้อออกมาดูแล้วก็พบว่ามันหลวมนะครับเลยต้องทำการแก้ไขโดยด่วนนะครับเพราะถ้าฝืนใช้ไป ไฟไหม้บ้านแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆไป ดูแล อุปกรณ์ชาร์จรถในบ้านนะครับ ประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีทุกคนนะครับ